ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราสามเกลอรีวิววันนี้นะ อร่อย อย่างนี้เลย
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดวงตาที่สาม ซึ่งการถ่ายทำในวันนี้นั้น เป็นฉากงานแต่งของมิวและเจมส์มาโดยฉากแรกจะเป็นการแห่ขบวนขันหมากมาสู่ขอเจเอ้ยแอะสู่ขอมิว ซึ่งเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นก็ซักซ้อมท่วงท่ากันอย่างเต็มที่ ศอกที ไหล่ที ศอกที อะไรอีกสักที และแล้วก็ถึงเวลาถ่ายจริง action แอะแพทคะอีตอนซ้อมน่ะแค่ศอกทีไหล่ที แล้วตอนนี้ คอมันมาจากไหนเหรอคะนี่เอ๊ะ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 
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
โอ้ยสภาพ เจว่าไม่น่ารอดนะคะคุณเนาะอ๋อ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 ง คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่แพทนั้น หมดพลังไปละกับการแสดงฉากแรกแพท จึงต้องขอพักชาร์จพลังกันสักนิด เอ๊ะเอ๊ะเจิมหน้าผากก็ละ สวมมงคลก็ละ จ้องตากันก็ละ แต่อันนั้น ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะลืมตาขึ้นมา คุณผู้ชมคะเนื่องจากฉากงานแต่งนั้นเป็นฉากที่นักแสดงต้องมาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง ทุกคนจึงร่วมแรงร่วมใจเข้าฉากกันอย่างพร้อมเพรียง แอะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นขนมที่อร่อยมาก สามเกลอรีวิว
สองสาม
สวัสดีค่ะ เราสามเกลอรีวิววันนี้นะ อยากจะมารีวิวอันนี้เลยค่ะหยีซิ่งค่ะ คุณขาคุณกินแล้วเป็นยังไง
นี่ brand am ก็เป็น brand am brand am แต่งงานแล้ว
ในฐานะ วี วี ไอ พี ของหยีซิ่งนี่คืออร่อยที่สุดเลยครับผม
ว้ายวี ไอพี
อร่อยมาก best top spender ครับผมบอกเลยว่าดีมาก
ขอบคุณมาเป็นสวัสดิ์แล้วคุณล่ะคะ
อร่อยมากค่ะ มีทั้ง
top eater ครับคนนี้
แล้วก็มีกลมดิกด้วยค่ะที่นี่
ใช่
ใช่มีเปรี้ยวๆด้วย
เข้าไปแล้ว ถึงกับเอ่ยว่า อร่อย อย่างนี้เลย
อย่าอารมณ์เสียดิ
ไม่จริงจังไงเป็นคนจริงจัง
นุ่มนวลหน่อยนุ่มนวล
โอ้โห
สองสาม
นี่คือมี่มะขามคลุกจากอินฟลูเอนเซอร์ง่าค่ะ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ต้องต้องปิดสินค้าด้วย
แอะ
โอ้ยตายตายไม่ได้มีใครมีจิตใจจะทำงานกันเลยละคะเนี่ย เอ๊ะโทษนะคะ สรุปว่าอันเนี้ยไม่ได้ร่วมแรงกันแสดง แต่ร่วมแรงกันแกล้งผู้กำกับอยู่ละคะนี่เอ๊ะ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 
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ